เอาไปนะเรื่องสัญญาแล้วกัน
เรื่องอะไรครับพี่พุฒ เรื่องสัญญาครับสรุปอะไรยังไง
เป็นไงกระแสข่าว
สัญญาสัญญา
ผมว่าหมดไปแล้วแล้วไม่ต่อ
อ๋อของของพุฒอะจริงๆก็คือเซ็นกับทาง pptv ไว้สองปีแล้วก็หมดสัญญาครบสัญญาไปแล้วเรียบร้อยครับก็คือเราหมดสัญญาปกติครับตอนนี้ก็เป็นอิสระเป็นฟรีแลนซ์ครับ
อืม
ใช่
มีจะไป ค่ายไหนต่อไหมพี่หรือว่าอยากจะเป็นอิสระไปเลย
เพราะเห็นในเห็นในตามข่าวบอกว่าเราจะกลับบ้านเก่า
อ่า
ตอนนี้เป็นฟรีแลนซ์ตอนนี้เป็นฟรี
อืม
ก็คือปีศาจเลย
แลนซ์ก็คือไปที่ไหนก็ได้ใช่ครับ
อืมอืม
คือเรายังเลือกที่จะเป็นฟรี
ครับผมไป
ฟรีแลนซ์อยู่
แลนซ์ไม่คิดจะเข้าสังกัดแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้คิดว่าไม่นะครับเพราะว่าด้วยด้วยอายุที่แบบ เยอะขึ้นโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอิสระเราจะได้สามารถทำงานได้หลากหลายมากขึ้นด้วยครับพี่
ตลอดระยะเวลาสองปีคือยังไงบ้างในข้อสัญญาคือต้องเล่นละคร
เออ
อืม
สองเรื่องหรือว่ายังไง
ในระยะเวลาสองปีก็เล่นละครสองเรื่องตามสัญญาครับก็มีปาปาฏิหาริย์รัก
อืม
อ่าที่เล่นกับปุ๊กลุกเรื่องหนึ่งแล้วก็เอ่อจังหวะหัวใจนายสะอาดที่คุณภรรยาเป็นผู้จัด
อืม อืม
ใช่ครับสองเรื่องพอดี
เรียกเรียกว่าตรงตามดีลเนาะพี่พุฒ
ใช่ครับผม
ของเราไม่มีปัญหาเหมือนของอีกคนหนึ่งที่มีกระแสข่าวอยู่เนอะ
อืม
ไม่มีครับไม่มีครับของผมเป็นไปตามสัญญา
อืม
ตามปกติครับผมใช่
อืม
เราวางแผนยังไงบ้างเป็นนักแสดงอิสระ
เออ
อืม
เอ่อตอนนี้ก็ รับงานปีนี้มีรับไว้สองเรื่อง
อืม
ครับผมก็เดี๋ยวจะเปิดกล้องเอ่อเร็วๆนี้
อืม
ครับผมใช่
อ่ะแล้ว
ฮะ
สอง
อย่างในด้านของจุ๋ยล่ะ
ของจุ๋ย
หลายคนเลยมองว่านึกว่าเป็นผู้จัดประจำช่องหรือเปล่าหรือไม่ใช่
ของจุ๋ยก็เป็นเป็นอิสระเหมือนกันครับของจุ๋ยก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเซ็นสัญญาอะไรครับก็เป็นผู้จัดเรื่องแรกแต่ก็เป็นฟรีแลนซ์เหมือนกันก็สามารถไปได้ทุกที่เหมือนกันครับผมใช่ครับ
อย่างงานละครที่รับประสองเรื่องเป็นของที่ไหน
สองเรื่องก็เป็นของ GMM Grammy ครับ
อืม
ใช่ครับผม
ก็เหมือนกับกลับไปทำงานกับบ้านเก่า
ใช่ฮะก็ก็คือเออเราก็กลับไป
เออ
เจอพี่ๆอะไรเงี้ยคือก่อนที่เราจะไปเซ็น pptv เราก็เราก็บอกผู้ใหญ่ทุกท่านอะไรเงี้ยครับว่าถ้ามีโอกาสเราก็กลับมารับใช้เหมือนเดิมตามปกติอยู่แล้วครับ
แต่จริงๆทาง GMM เขาแอบชวนอีกรอบนึงไหมว่ามากลับมาอยู่มาเซ็นกันเป็นเรื่องเป็นราวอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ผมว่าพี่ๆผู้ใหญ่เขาน่าจะรู้ความต้องการของของตัวเราแล้วแหละว่าว่าเราต้องการที่จะจะเป็นแบบไหนเป็นเป็นอิสระอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็มีสัญญาใจที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งทั้งช่องวันทั้ง
อ่า
GMM ยี่สิบห้าครับผมใช่ครับ
อ่าแต่แต่จริงๆเรียกว่ามันสบายใจกว่าไหมพี่พุฒเพราะว่าเป็นอิสระหรือว่าเราชอบการทำงานแบบมีสัญญา
จริงๆเป็นอิสระก็ดีไปอีกแบบหนึ่งครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเราก็จะได้ได้เลือก ที่หลากหลายมากขึ้นในสิ่งที่ที่เราอยากทำมากขึ้นด้วยครับ
อื
ใช่
มันมันโฟลกว่าไหมพี่พุฒแบบจะไปไหนมาไหนสะดวกกว่าอะไรเงี้ย
ม อืม
ในการรับงาน
มัน มันก็คนคนละแบบนะครับเราอาจจะต้องเมื่อก่อนเราเราอาจจะมีบริษัทเป็นคนที่คอยดูรายละเอียดต่างๆเรื่องเรื่องสัญญาเรื่องอะไรเงี้ยแต่พอเราเป็นอิสระปั๊บเราก็มีภรรยาช่วยดูด้วยเราก็
อืม อืม
ช่วยกันดูด้วย
ภรรยา
มันก็เป็นความแตกต่างกันครับสะดวกสบายคนละแบบ
อ่
อืม
ใช่
า
อย่างนี้ก็มีเวลาทำลูกมากขึ้น
สีภรรยา อ่าสีภรรยาเป็นไงบ้างฮะ
เอาเรื่อง
คุณศรีภรรยาตอนนี้ก็สบายดีครับก็เป็นช่วงของการเข้าห้องตัด
เอาเรื่อง
อืม
จังหวะหัวใจในสะอาดครับเพราะว่าต้องตัดแล้วก็ ส่งทางจีนด้วยครับเพราะว่าจะ on air ที่ไทยแล้วก็ที่จีนพร้อมกันช่วงนี้เราก็จะเป็นช่วงที่เราเข้าเข้าห้องตัดกันบ่อยหน่อยครับใช่
ตอนนี้คือคิว on นานแล้วเหรอฮะ
คิว on เนี่ยน่าจะประมาณช่วงกลางๆปีอาจจะไปทางปลายปลายปีครับใช่ครับ
อ่า
คือต้องรอทางจีนเป็นหลักด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าต้องมีส่งส่งไปเซ็นเซอร์ส่งไปอะไรเงี้ยครับระยะเวลาก็จะประมาณสามเดือนเพราะว่า
อ่า อ่า
เอ่อ on ที่ไทยด้วยที่จีนด้วยทุกอย่างต้องพร้อมกันหมดเลย
แสดงว่าตอนนี้ก็ยังยุ่งอยู่ใช่ไหมเนี่ย
ตอนนี้ก็ยุ่งยุ่งยุ่งอยู่ครับครับผม
เออไม่มีเวลาเนาะ
เออเวลาทำลูกก็เป็นไปตามเป็นไปตามธรรมชาติมาเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวว่ากัน
อ่
เออ
อย่างนี้ไม่มีผล
เรายังไม่ท้อใช่ไหม
า
มาจากโควิดเพราะว่าไม่ไม่ได้บินไปขอตามที่ตั้งใจไว้ที่อยากจะบินไป
เอ่อตอนนี้ไม่ขออะไรแล้วฮะตอนนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ที่ที่เขามาก็ก็ก็ดีใจอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าถ้ายังไม่มาก็ลุ้นกันต่อไปอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
อ่
ครับผมใช่ฮะก็
ยังไม่
า
เป็นกำลังใจให้พวกเราดีกว่าเป็นกำลังใจให้
ท้อนะ
เออเป็นไงให้
พวกเราดีกว่าครับเป็นเป็นกำลังใจให้ให้พุฒเป็นกำลังใจให้ให้ภรรยาอะไรเงี้ยครับก็หลายๆคนก็ทราบว่าเราก็ตั้งใจที่ที่อยากจะมีอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอมันถึงช่วงเวลาหนึ่งมันอาจจะด้วยสภาวะบ้านเมืองความเครียดส่วนตัวงานที่เข้ามาอะไรเงี้ยครับมันก็อาจจะส่งผลอะไรเงี้ยก็ก็เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกันครับ
อ่า
อย่างอย่างพี่พุฒเองเคยแบบอยากให้พี่จุ๋ยแบบอยู่เฉยๆแบบอ่ะพักเรื่องงานก่อนสักเดือนหนึ่งเราแบบ ไม่อยากให้เขาคิด
อ่า
เขาทำไม่ได้ดิ
เรื่องงาน เขาทำไม่ได้
เออเขาต้องทำงาน
จะถามประเด็นว่าเขาอยู่ได้ไหม
คือคือจุ๋ยเขาจะเป็นคนที่เขาเวลาเขาทำอะไรแล้วเขาจะมีความตั้งใจสูงมากมีความเป๊ะเขาอยากทำ
อืม
มันออกมาให้ให้ดีอย่างเป็นผู้จัดเรื่องแรกอะไรเงี้ยหลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยจริงเปล่าอะไรเงี้ยเป็นผู้จัดเดี๋ยวมันจะเครียดนะ
อืม
อืม
ซึ่งเอ่อถามว่ามันเครียดไหมมันก็มีวันที่มันเครียดมันก็มีวันที่
อืม ไม่เครียด
มันไม่เครียด
อืม
สนุกสนานมันมันก็แบบผสมผสมกันไปอะไรเงี้ยฮะครับผม
อืมพี่พุฒอย่างก่อนหน้านี้พี่พุฒบอกเคยบอกว่าแบบ การออกกำลังกายเยอะมันทำให้เหมือนส่งผลต่อการมีลูกด้วยจริงๆมันตอนนี้มันเกี่ยวไหมพี่
ตอนแรกก็ไม่เชื่อครับเราก็คิดว่าเอ้ยออกกำลังกายเยอะมันก็ต้องดีต่อสุขภาพใช่ไหมแล้วทีเนี้ยเราก็ไปหาหมอหมอก็ถามเราว่าเราออกกำลังกาย
เออ อ่า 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 อ่า
อะไรบ้างเออเราก็บอกไปว่าโอ้ยผมมีวิ่งร้อยโลครับ
อ่า อ่า
ผมมีวิ่งห้าสิบโลครับผมมีลงไตรกีฬาครับหมอบอกโอ้เยอะเกินไปร่างกายเหมือนแบบมันมันใช้งานหนักเกินไปอะไรเงี้ยครับมันก็หมอบอกว่าให้ให้ลดลงมาอะไรอย่างนี้ดีกว่าเป็นการแบบออกกำลังกายในระยะแบบสิบกิโลไม่เกินยี่สิบกิโลเพื่อให้
อ่า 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 อืม อื ม
สุขภาพร่างกายมันแข็งแรงร่างกายไม่แบบไม่ไม่ถูกทำงานหนักเกินไปครับ
อืมอืม แสดงว่าการใช้โอเวอร์มันก็ไม่ดีร่างกาย
ใช่โอเวอร์เกินไปก็ไม่ดีครับอันนี้ก็เผื่อว่าใครที่แบบออกกำลังกายเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเราว่าออกกำลังกายให้มันแบบพอดีพักผ่อนให้เพียงพอต้องมีตรงกลาง
อ่า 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 อ่าซึ่งตอนนี้คุณหมอบอกว่าโอเคไหมพี่พุฒ
ตอนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ในเกณฑ์ในเกณฑ์ปกติดีครับเพราะว่าพอหลังจากที่คุณหมอให้คำแนะนำมาเราปรึกษากันเสร็จเรียบร้อยเราก็ลดทุกอย่างลงมาเราก็พยายามออกกำลังกายแต่พอดี
อ๋อ อืม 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 อืม
ทานอาหารมีประโยชน์
อืม
นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอบ้าง
อืม แล้วตัวพี่จุ๋ยอะค่ะเขาตัวเขาต้องฟิตหรือต้องอะไรขนาดไหนไหมพี่
พี่จุ๋ยเขาก็เขาก็ค่อนข้างค่อนข้างเป๊ะเรื่องของเอ่อโภชนาการอะไรของเขาอยู่แล้วคือจุ๋ยเขาก็เป็นคนดูแลสุขภาพร่างกายของเขาอยู่แล้วด้วยครับ
อืม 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 อืม
หลังจากเจ็บหายดียังพุฒ
ขาใช่ไหม
เออขา
เออ
ขายังไม่หายเลยพี่
เข่า
เออ
อืม
ยังบวมอยู่เลยครับ
คือคือไปเตะบอลมาเหรอพี่
ที่เบอร์เจ็บบอล
อืม
ไปเตะบอลครับแล้วก็
พศหรือไง
อืม
เอ่อข้อเท้าพลิก
อืม
อืม
ใช่ครับหมอก็บอกว่าก็งดออกกำลังกาย
<laughs> อีกแล้ว
ทั้งวิ่งทั้ง
อ่า
ทุกอย่างมันออกอะไรไม่ได้เลยพี่
อ่า
เออ
ประมาณอย่างน้อยเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
นี่เพิ่งถอดเฝือกอ่อนไปเมื่อประมาณสักสัปดาห์หนึ่งครับ
อดเล่นสเก็ตบอร์ดเลยเนาะ
ก็คือ เออ
อดเลยพี่
หมดเลย
สเก็ตบอร์ดมีแล้วนะ
แต่เล่นไม่ได้
แต่ไม่มีโอกาสได้เล่นพี่ตอนนี้
แสดงว่าพอเราหายเสร็จปุ๊บสเก็ตบอร์ดเขาก็ไปแล้ว
สเก็ตบอร์ดไปแล้วฮะตอนนี้ให้เพื่อนให้
เออ
ตูนก็ไปแล้ว
เพื่อนยืมไถไปก่อน
เอ
เออ
ฮะ
ออันนี้มันข้างไหนพี่พุฒ
อันนี้เป็นข้างขวาครับ
อ๋อ
นี่ฮะข้อเท้ายังบวมอยู่เลยครับ
โอเค
ใช่
ก็จริง
หมอหมอต้องใช้ระยะเวลาในการรักษานานขนาดไหน
เดือนหนึ่ง
ประมาณเป็นเดือนอย่างน้อยอย่างน้อยเดือนหนึ่งครับก็กว่าจะ ผมคิดว่าน่าจะแบบกลับมาวิ่งได้น่าจะประมาณสักสองเดือนอะไรเงี้ยเป็นเป็นอย่างน้อยก็อยู่ที่ว่าเราดูแลตัวเองดีแค่ไหน
อืม
อ่าครับ
ตอนนี้ใช้วิธีออกกำลังกายยังไงเดี๋ยวเรา
ตอนนี้คือได้แค่ weight bodyweight อย่างเดียวข้างบนอย่างเดียวข้างล่าง
อืม
พักยาวๆเลยครับ
อ่
ไม่กลัวเป็น
ใช่
า
เรื้อรังใช่ไหมพี่พุฒ
ก็กลัวเหมือนกันครับตอนนี้ก็ให้ให้หมอเมย์หมอเมย์ที่ที่ดูแลพี่ตูนเก้าคนละเก้าอะไรอย่างเงี้ยครับดูแลเรื่องขาให้เพราะว่า
อ่า เอาหมอเมเก้าคนละเก้าอ่า อืม
เราก็ วิตกจริตเหมือนกันน่ะเพราะว่าเราไม่เคยแบบอยู่ดีๆวันหนึ่งวิ่งได้เตะบอลได้อยู่ดีๆวันหนึ่งต้องเดินแบบกระเพกกระเพกแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันจะหายเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็เพ ก อ่าโอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับโอเค ขอบคุณ